ผู้ชายแบบไหนครับที่ผู้หญิงเกลียดที่สุดเลยฮะ ผู้ชายแบบไหนครับที่เราเกลียดที่สุด
ตอแหลค่ะ มันเหี้ย
เย็นแล้วทิ้งงี้ป่ะ โกหกตอแหลก็ล่อนปิ้นป้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือผู้ชายไม่รู้จักพอแล้วก็คิดไม่ได้อะค่ะ
เกลียดผู้ชายแบบขี้อวดอะพี่มีนั่นพี่มีนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่มีโรคประจำตัวนะ
ไม่
ผู้ชายเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
เอาแต่ของตัวเองให้เสร็จก่อน ขี้งกไม่เปย์เจ้าชู้ค่ะ มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไปคุยกับคนอื่น นี่มันแฟนกูเนี่ย
ขี้โม้พูดมาก
ขี้อวดอะมันน่า มันไม่ได้หล่อแต่
ผู้ชายขี้เก๊กเดินอยู่แล้วมันคิดว่ามันหล่อหล่อมากมั้ง
ชอบแถไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วเลิก มันเจ็บอะมันจุกอะ
ผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ
เจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจค่ะ มันเป็นตาซังนะแม่
เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว เกลียดผู้ชายเห็นแก่ตัวค่ะ เวลาถือของให้เราถืออย่างเงี้ยค่ะ
แล้วของของใครครับ
ของของเรา
ผู้ชายตอแหล
ตอแหล
โกหก
โกหกผู้ชายที่เหยียดเพศละกัน ใจเขาแคบนะ เขาจะรักใครสักคนได้หรือเปล่า
ทำร้ายร่างกายค่ะ มันไม่แมนอ่ะ
สุภาพบุรุษต้องยังไงครับ
ต้องดูที่หน้าตาด้วยดูหนังหน้าด้วย
ยังไง
ตัดสินคนที่หน้าตา
ถ้าสมมติว่ามีผู้ชาย2ประเภทให้เลือกนะครับแล้วต้องอยู่กับผู้ชาย1ใน2คนนี้ตลอดชีวิตนะครับ
2คนได้ไหม
คนที่1นะฮะสถุนถ่อยต่อยผู้หญิง
ต่อยผู้หญิง
คนที่2นะครับเจ้าชู้ตอแหลแหย่ไปเรื่อย เราจะเลือกอยู่กับใครครับ
ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ ไม่เอากูจะไปกดตัวเองลงจากโคก
เฮ้ยมันก็ต่อยผู้หญิงกันนึงก็แย่ไปเรื่อยป่ะตัดสินใจยากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากได้ทั้งสองคน
เจ้าชู้ก็ได้ค่ะ เจ้าชู้เหมือนกัน
ขอเลือกผู้ชายเจ้าชู้ดีกว่า
เจ้าชู้ เจ้าชู้ตอแหลแถไปเถอะ
เจ้าชู้ตอแหลดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่เจ็บตัวแม้
วันดีคืนดีลุกมากระทืบต่อหน้าแบบเนี่ยไม่ไหว
เจ้าชู้ดีกว่า
คิดเหมือนกันค่ะ
ที่สอง
เอาอันสอง
ผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ
ตอแหลแย่ไปเรื่อยก็แล้วกัน มันไม่ทำอะไรเราไม่เจ็บตัว
อันที่สองแล้วกัน อย่างน้อยมันก็ไม่ต่อยเราอะ
ถ้าเป็นผู้ชายที่แบบต่อยตบตีผู้หญิงอะไรเงี้ยแบบไม่สู้อะต้องทำดั้งใหม่เดือนละ10 รอบหรือเปล่า
คืออยู่วันดีคืนดีมันต่อยหนูขึ้นมาทำไง
แล้วเจ้าชู้ดีกว่ายังไงอ่ะ
มันก็ไม่ได้ดีกว่าแต่ถ้าให้เลือกก็เลือกเอาที่มันไม่ทำให้เราเจ็บตัว เจ้าชู้เราหยุดได้ แต่ความต่ำความถอยมันเป็นสันดาน
เจ้าชู้มันก็อาจจะเจ็บใจสะทุนถอยต่อยผู้หญิงนี่ก็คงต้องเจ็บทั้งกายทั้งใจ
เจ็บใจก็ได้แต่เจ็บตัวไม่อ่ะอาจตายได้ อกหักไม่ถึงตายหรอกมั้งพี่
จริงๆแล้วอะไรบ้างครับที่ผู้ชายไม่ควรทำกับผู้หญิง
ก็เนี่ยแหละเราว่าทำร้ายร่างกายเนี่ยแหละ
ใช้กำลังนี่แหละ จะแบบโมโหแค่ไหนก็ไม่ควรไปตีเขาอะนะตอนวันแรกที่แบบไปจีบเขาก็แบบอุ้ยรักเขาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ควรมาทำร้ายร่างกายเรา ส่วนนอกใจถ้าเลือกที่จะรักเราแล้วก็ควรรักเราคนเดียว
ผู้ชายทุกคนควรให้เกียรติกับทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะคะ กับ
ทุกๆคนเนาะ
ใช่
Hey you
Hey you
Hey you
โอเคครับขอบคุณครับ เคยโดนผู้ชายทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยไหม
เคยโดนผู้ชายด่านะมันด่าแรงอ่ะด่าคำว่าอะไรไม่โกรธนะแบบด่าว่าแบบอีนาเฮียอะไรเงี้ยแบบเอาเราหน้ากูหมดไปเยอะมาก